สุขที่เกิดจากการทำสมาธิหรือการทำอานาปานสติก็คือเป็นความสุขที่สามารถดับทุกข์ได้จริง เพื่อนๆไม่ควรกลัว ครูริชี่ก็เคยได้ยินคนที่บอกว่าเอ้ยทำสมาธิเยอะๆเนี่ยระวังนะมันจะกลายเป็นติดสุขไป ซึ่งยังไงต่อล่ะเขาก็ไม่ได้อธิบายเหตุผล ซึ่งจะบอกว่านั่นเป็นความคิดเป็นคำพูดที่ผิด พุทธะบอกว่า สุขจากการทำสมาธิเราไม่ควรกลัว เพราะอะไรเพราะมันจะมี อานิสงส์ใหญ่ก็คือแน่นอนมันดับทุกข์ได้แน่นอน แล้วมันมีอานิสงส์ใหญ่ก็คือ จะทำให้เราเนี่ย เปิดห้วงบุญห้วงกุศล แห่งใจทั้งหลายเนี่ยจะไหลมารวมลงที่ใจเรา แล้วเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน แล้วผลบุญ ผลบาปอันชั่วช้าทั้งหลายที่เราเคยทำมาตั้งแต่สังสารวัฏเนี่ยมันจะเข้ามาไม่ได้ ดังนั้นมันมีผลใหญ่ มันมีอานิสงส์ใหญ่ แต่ที่สำคัญที่ครูรุชี่มาบอกในโพสต์นี้ก็คือ มันทำให้เราเนี่ยสลายความทุกข์ได้ในทันที ดังนั้นเวลาที่เพื่อนๆ พบเจอกับความทุกข์ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ขอให้เราจำไปเลยว่ามีสติรู้ลมหายใจ ครูชี่กำลังสอนให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดสวิตช์ไฟ ถ้าความทุกข์เหมือนความมืดมา ครูริชี่สอนให้เพื่อนๆกดปุ่มเปิดไฟแค่นี้แหละ ก็คืออะไร มีสติรู้ลมหายใจก็คือกดปุ่มปุ๊บ ไฟติดปุ๊บ ความทุกข์ความมืดหายไป